Nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm a fiend, and you're all I need.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเล่ห์รักวังหลวงกันแล้วนะคะ เราเพิ่งเจียดเวลามาได้ คือช่วงนี้ทุกคนก็คงจะเห็นว่า เอ๊ะ เราหายไปไหน แล้วก็คลิปก็คือนานๆทีลงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเวลาว่างนั่นเองนะคะ เราก็พยายามหาเวลาว่างมาอยู่นะ แน่นอนเรามีต่อนะ เราไม่ได้หยุดทำนะคะ ไป ไปต่อเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ อากาศหนาวในความหนาว ดอกเหมยกลายเป็นภาพที่สะดุดตา ท่านดูเหมยขาวที่บานตรงหน้า เหยียบเข้าตำหนักที่หรูหราที่สุดในวังหลัง วันนี้ท่านถูกฮองเฮาเรียกไปพบ ผ้าเช็ดหน้าปักเหมยขาวที่ฮองเฮารับสั่งให้หม่อมฉันปัก หม่อมฉันทำเสร็จแล้ว เชิญฮองเฮาทอดพระเนตร นางกำนัลที่อยู่ข้างๆรับผ้าเช็ดหน้าไป ฮองเฮาหันไปมองแวบหนึ่ง ก็ไม่เลวแต่เทียบกับฝีมือของพวกนางกำนัลห้องตัดเย็บยังห่างชั้น ฝีมือของหม่อมฉันไม่อาจสู้พวกนางกำนัลห้องตัดเย็บได้อยู่แล้วเพคะ คนฉลาดเพราะรู้ตัวเอง ภายภาคหน้าของเจ้าต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่ คำพูดของฮองเฮาเหมือนมีความใน สายตาที่มองท่านก็มีความลึกซึ้ง อ่า ขอทูลลา น้อมรับคำสอน น้อมรับคำสอนแล้วกันค่ะ มาแล้วจะให้กลับเลยมันดูแปลกๆไหมอะไรแบบนี้ หม่อมฉันน้อมรับคำสั่งสอนของฮองเฮา ขอบพระทัยฮองเฮา ไม่ต้องขอบใจข้า หลังจากนี้เจ้าถึงจะเข้าใจ เจ้าเป็นคนฉลาด ไม่รู้หรือว่าทำไมข้าถึงเรียกเจ้ามา แค่ต้องการผ้าเช็ดหน้าปักเหมยขาวหรือ ขอให้ฮองเฮาทรงชี้แนะ หม่อมฉันยังต้องไปเข้าเวรที่ตำหนักหยางซิน ถ้าไปช้ากลัวว่าฮ่องเต้จะทรงกริ้ว มีแต่ฮ่องเต้พระทัยเบิกบาน หม่อมฉันถึงมีโอกาสได้พูด ถึงจะช่วยองค์รัชทายาทได้ เอ๊ะ เจ้ามีใจอย่างนี้ด้วยหรือ นอกจากไหกงกงในตำหนักหยางซิน คนที่ใกล้ชิดฮ่องเต้มากที่สุดก็มีแต่เจ้า แต่กลับไม่เห็นเจ้าทำอะไร ในตอนนี้เอง หลังฉากบังลมมีเสียง มีคนเดินออกมา นั่นคือองค์รัชทายาทที่ถูกขังอยู่ในตำหนักรัชทายาท มีแม่เป็นฮองเฮาก็ดี ถูกขังยังกล้ามาถึงที่นี่ ท่านกำลังจะเอ่ยปาก องค์รัชทายาทรีบยกมือขึ้นพูดขัด ไม่ต้องอธิบาย ปกป้องตัวเองก็สมควรแล้ว เสด็จพ่อกำลังโมโห บวกกับเรื่องราวยังไม่เปิดเผย ใครกล้ายืนเลือกข้างง่ายๆ เพราะหม่อมฉันทราบ ฮ่องเต้เชื่อองค์รัชทายาทมากกว่าเชื่อคนอื่น ดังนั้นหม่อมฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ต้องรีบร้อน มิเช่นนั้นจะเสียงาน นึกไม่ถึงว่ากลับทำให้องค์รัชทายาทเข้าใจผิด บางทีหม่อมฉันน่าจะรีบพูดให้ชัด ตอนที่ท่านพูดคำนี้ออกมา สายตาองค์รัชทายาทจ้องมองท่านเขม็ง ดี วันนี้ไม่เอ่ยเรื่องนี้ เจ้าบอกว่าจะตอบแทน พยายามรับใช้ข้า แต่ผ่านไปตั้งนานแล้ว เจ้าเคยช่วยอะไรข้าบ้าง องค์รัชทายาทจะพูดถึงจดหมายลับสีแดงใช่ไหมเพคะ หม่อมฉันก็อยากช่วยองค์รัชทายาท แต่ไม่มีโอกาส บวกกับองค์รัชทายาทเกิดเรื่องพอดีโอกาสยิ่งน้อยใหญ่ เพราะเจ้าไม่มีใจอยากช่วย หรือช่วยไม่ได้จริงๆ เจ้าคิดว่าข้ามองไม่ออกหรือ ตั้งแต่ในอดีตชาติที่เขาสั่งขังท่านในตำหนักเย็น ความโหดเหี้ยมเจ้าเล่ห์ที่เขากระทำต่อท่าน ก็ทำให้ภาพความจำใจดีที่เคย มีลบหายไปจนหมดสิ้น องค์รัชทายาทไม่มีความอดทนมากนัก และคิดว่าไม่ต้องมอบความอ่อนโยนความเมตตาให้ท่านอีก ท่านหายใจติดขัดไม่นานก็สงบสติได้ วันนี้ไม่เหมือนอดีต ท่านจะไม่ถูกเหยียบย่ำอีกครั้ง สถานการณ์ในตอนนี้ท่านจะเป็นคนคุมเกม องค์รัชทายาท ความจริงใจที่หม่อมฉันมีให้องค์รัชทายาทฟ้าดินรู้ดี เอาล่ะ งั้นก็ให้ข้าเห็นว่าฟ้าดินรู้ดีจริงหรือไม่ ชาในตำหนักฮองเฮาไม่ได้อร่อย ชีวิตของเจ้าไม่ได้เป็นของเจ้านานแล้ว ท่านเตรียมการพร้อมนานแล้ว แสดงเป็นตกใจ หวาดกลัว หลอกฮองเฮากับองค์รัชทายาทสำเร็จ แต่ว่าละครฉากนี้ยังไม่จบ ท่านยังต้องแสดงต่อไป ฮองเฮายังคงมีใบหน้าเมตตา แถมยังมียิ้มอ่อนๆ อย่าโทษข้า เจ้าคือคนที่ฮ่องเต้ไว้ใจ น่าจะช่วยองค์รัชทายาทได้ และก็อาจจะแทงองค์รัชทายาทข้างหลังได้ ข้าจำเป็นต้องป้องกันไว้ก่อน ให้เวลาเจ้าสามวัน ข้าต้องการอ่านจดหมายลับหลังจากนั้น ข้าจะมอบยาถอนพิษให้เจ้า ส่ายหัวอย่างแรงน้ำตาไหล โอ้โห เรานี่เล่นละครเก่งมากเลย หม่อมฉัน ไม่ใช่ไม่อยากช่วยองค์รัชทายาท แต่ตำหนักหยางซินป้องกันหนาแน่น หม่อมฉันทำไม่ได้จริงๆ ทำไม่ได้จริงๆ งั้นข้าจะเก็บเจ้าไว้ทำไม ตอนที่พูดประโยคนี้ แววตาองค์รัชทายาทก็มีความเย็นชา บีบคั้นท่านเกร็งไปทั้งตัว คิดอะไรไม่ออก คุกเข่ากราบ หม่อมฉันต้องไม่ทำให้องค์รัชทายาทผิดหวัง คนเราน่ะ ก็เป็นอย่างนี้ไม่บีบคั้นสักหน่อย ไม่รู้ว่าหลายอย่าง เราสามารถทำได้ หม่อมฉันจริงใจต่อองค์รัชทายาทอดีตใช่ วันหน้าก็ใช่ ไม่เคยเปลี่ยน การแสดงบทร้องไห้ท่านก็ฝึกมานาน ตอนนี้น้ำตาคลอท่าทางน่าสงสารที่สุด เจ้าไม่รับใช้ข้าได้ แต่เจ้ากล้าให้ร้ายข้า ข้าก็จะไม่เก็บเจ้าไว้ น้ำใจของเจ้าเป็นเช่นใดก็แสดงออกมาให้ข้าเห็น เอาล่ะ ไปได้แล้ว ตอนที่ท่านออกจากตำหนักฮองเฮา เป็นตอนเย็นแล้ว อากาศหนาวเหน็บทำให้คนรู้สึกเหมือนอยู่ในม่านหมอก ฮ่องเต้ปล่อยเรื่ององค์รัชทายาทสมคบแคว้นศัตรูเอาไว้ก่อน และในช่วงคับขันนี้จู่ๆองค์รัชทายาทก็ล้มป่วย ฟังฮุ่ยซินบอกว่าป่วยหนักซะด้วย แผนยอมเจ็บตัวแต่ต้องยอมรับว่าได้ผลดี ท่านรู้นิสัยฮ่องเต้ทั้งเห็นสีหน้ากังวลของฮ่องเต้ก็รู้ว่าอีกไม่นานต้องปล่อยองค์รัชทายาทออกมา สำหรับฮ่องเต้แล้วองค์รัชทายาทไม่ใช่แค่โอรสสายตรง ยังเป็นคนที่คล้ายเขาที่สุด ดังนั้นจึงตั้งใจเลี้ยงดู เลี้ยงดูมาถึงตอนนี้ อย่างยากลำบาก ให้ทอดทิ้งจะทอดทิ้งง่ายๆได้อย่างไร และท่านก็ไม่อาจยื้อต่อไป มิเช่นนั้น ที่เจอจะไม่ใช่การข่มขู่ขององค์รัชทายาท แต่เป็นดาบที่ฟันลงมาได้ทุกเมื่อ ท่านเดินอยู่ในอุทยานหลวง เห็นอิงเจินกำลังคุยกับขุนนาง ถือบุหรี่ท่าทางผ่อนคลายคนหนึ่ง เห็นท่านอิงเจินก็กวักมือเรียก ท่านรีบวิ่งไปหา ส่งจดหมายสีแดงฉบับหนึ่งให้ นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการ จี้หยุน ใต้เท้าจี้ช่วยทำให้เจ้า รีบรับมา ขอบพระทัยองค์ชายสี่ ขอบคุณใต้เท้าจี้ แต่ข่าวลับในนี้คืออะไร ทำไมองค์รัชทายาทถึงต้องการเอาให้ได้ ไม่รู้ สิ่งที่ฮ่องเต้เก็บรักษาเอง คนที่รู้มีไม่เยอะ แต่ว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วง ความเป็นไปได้ที่องค์รัชทายาทจะไม่รู้ค่อนข้างมาก ดังนั้นข้าเลยใส่สิ่งที่ไม่สำคัญลงไป ส่วนเรื่องอื่นก็ให้เขาไปคิดเอง ความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูง นั่นหมายความว่าอาจจะรู้ก็ได้นี่ องค์รัชทายาทไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร ถ้าเคยเห็นก็ไม่ต้องให้เจ้าไปเอา ในเมื่อไม่เคยเห็น เขาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอม ก็ได้ รู้ว่าอาศัยพวกท่านไม่มีประโยชน์ สุดท้ายก็ต้องอาศัยความฉลาดของข้าเองอยู่ดี หัวเราะ ท่านไปหาแม่นางน้อยคนนี้มาจากไหน ระดับความไร้ยางอายเทียบกับท่านได้เลย <laughs> เดี๋ยว นี่คือด่าควบสองเลยใช่ไหม ข้าไม่ได้ไร้ยางอายอย่างนาง เดี๋ยวนะ อำลาอิงเจินกับจี้หยุนแล้ว ท่านเอาจดหมายลับสีแดงปลอมไปเยี่ยมที่ตำหนักรัชทายาท ไม่นึกว่าอยู่หน้าประตูจะถูกชิวอิงขวางไว้ นางมองท่านลงมาจากด้านบน ทำท่าทางเหมือนเป็นฮูหยินใหญ่ ทำให้ท่านอดขำไม่ได้ แม่นางชิวอิงทำอะไรน่ะ ปฏิเสธอย่างเย็นชา เจ้ามาทำอะไร องค์รัชทายาทป่วยหนักไม่ว่างพบเจ้า ข้ามีธุระมาพบองค์รัชทายาท รบกวนแม่นางช่วยไปเรียนองค์รัชทายาทหน่อย องค์รัชทายาททราบดี บอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ มีเรื่องอะไร บอกข้าก็เหมือนกัน พูดมา ขณะที่ท่านเผชิญหน้ากับชิวอิงกำลังรู้สึกเริ่มโมโห ด้านหลังก็มีเสียงอบอุ่นที่คุ้นเคย ทำอะไรน่ะ เอะอะโวยวาย ท่านฟู่เหิง ไม่มีอะไร เพียงแต่ลิ้นหลิวแปลกๆ จู่ๆก็มาตำหนักรัชทายาท นางเป็นคนรับใช้ของฮ่องเต้ คงเอาคำพูดของฮ่องเต้มาถ่ายทอด เจ้าช่วยนายเจ้าอย่างนี้หรือ ได้ยินแล้วสีหน้าชิวอิงก็เปลี่ยนไป มีความโกรธ ชิวอิง การฝึกซ้อมครั้งที่แล้วไม่ผ่าน จะปกป้ององค์รัชทายาทได้อย่างไร รีบไปสนามฝึกเดี๋ยวนี้ ฟู่เหิงพูดจาเรียบๆ ถึงชิวอิงไม่พอใจ ก็ได้แต่ปล่อยให้ท่านเข้าไปในตำหนักรัชทายาท ส่วนตัวเองก็รีบไปฝึก เมื่อชิวอิงไปแล้ว ฟู่เหิงก็หันมามองท่าน ท่านยิ้มให้กับเขา ฟู่เหิงหน้าแดง รีบเดินผ่านท่านไปอย่างไว ฟู่เหิงแค่ยิ้มให้ก็หน้าแดงแล้วเหรอเนี่ย น่ารักจัง ท่านถูกเสี่ยวเต๋อจื่อพามาพบองค์รัชทายาท เห็นสีหน้าเลือดฝาดขององค์รัชทายาทในว่าป่วยหนัก ทำธุระเสร็จแล้วหรือ นำของที่อยู่ในอกมอบให้ หม่อมฉันไม่ทำให้องค์รัชทายาทผิดหวัง เชิญองค์รัชทายาททอดพระเนตร เจ้าดู ถ้าจะทำจริงๆ เจ้าก็ทำได้นี่ เขายิ้มรับจดหมายมาจากเสี่ยวเต๋อจื่อ รีบเปิดออกอ่าน ไม่นานเขาก็หน้าเปลี่ยนสี จดหมายรับนี่หม่อมฉันเปลืองแรงไม่น้อยกว่าจะได้มา เพื่อไม่ให้ภายหน้าฮ่องเต้สงสัย คงต้องทำจดหมายปลอมเอาไว้วาง มิเช่นนั้น ไม่ต้อง จดหมายรับฉบับนี้ เจ้าเอากลับไปวางที่เดิมได้เลย องค์รัชทายาทอ่านจบแล้วหรือ ในนี้ไม่ใช่เรื่องลับอะไร ข้าอ่านผ่านตาก็เดาความได้ นี่คือของที่เสด็จพ่อใช้จับผิดพวกเราพี่น้อง คิดดูตอนนี้คงเป็นแบบนี้ ถูกจี้ยุนเดาถูก แค่ส่งของออกไป ที่เหลือให้องค์รัชทายาทคิดเอง ฮ่องเต้คงไม่รู้นะ ข้าระวังมาก เจ้าทำงานข้าไว้ใจ ไม่ต้องตกใจ เจ้ารีบเอาของกลับไปวางที่เดิมเถอะ องค์รัชทายาทพูดปลอบใจเบาๆ ไม่เหมือนกับวันที่ข่มขู่เย็นชานั้น สถานการณ์อันตรายแบบนี้ ออกจากปากเขาเหมือนไม่มีอะไร ท่านทำเหมือนได้รับการปลอบทั้งขอร้องขอยาถอนพิษ เขาก็ใจดีให้ เซียวเต๋อจื่อเอายาออกมาทันที ท่านรีบสำนึกบุญคุณรับยาไป แกล้งทำเป็นเห็นสายตาประกายแวบหนึ่งของเขา ออกจากตำหนักรัชทายาท ท่านรีบกลับไปตำหนักของตัวเอง รีบทำลายจดหมายรับปลอมฉบับนั้นทันที แผนยอมเจ็บตัวขององค์รัชทายาททำได้ดี ทำให้ฮ่องเต้เป็นห่วงนัก ไม่คำนึกถึงเหตุผล ไม่นานก็ยกเลิกการกักขัง พร้อมทั้งประกาศว่าองค์รัชทายาทไม่เคยสมคบแคว้นศัตรู เป็นการถูกปักปรำ ถึงรู้อย่างนี้แต่แรก แต่เมื่อเกิดขึ้นจริง ท่านก็รู้สึกผิดหวังและโกรธ เพื่อนของมู่หลงชงลงแรงไปมากกว่าจะได้หลักฐานพวกนี้สุดท้ายกลับสูญเปล่าดีใจเก้อ ขณะที่กำลังผิดหวังเสี่ยวกุ้ยจือก็มีข่าวของอิงเจินส่งมาแม่นางองค์ชายสี่เชิญท่านไปพบที่อุทยานหลวงคืนนี้ ในอุทยานหลวงโคมไฟสั่นไหวตามลมส่องให้เงาโอนเอ็น วังเวงจังนึกไม่ถึงว่าอุทยานหลวงจะมีสถานที่เงียบขนาดนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมาที่นี่เหมือนว่าจะหนาวกว่าที่อื่น ข้าก็รู้สึกหนาวมาก ท่านหันไปดูเห็นสายตาของเขาจ้องมองท่านอยู่ ท่านคงไม่คิดแย่งไอ้นี่ของข้าใช่ไหมไม่ได้ข้าอ่อนแอมากทนหนาวไม่ไหว ในสายตาเจ้าข้าเหมือนคนที่คิดจะแย่งกระถางอุ่นจากมือ นางน้อยหรือ เหมือนมาก <laughs> อิงเจินส่ายหัวยื่นมือออกมาไม่ได้ยกมาทางกระถางอุ่นในมือท่านแต่เป็นหน้าท่าน นิ้วมือเย็นๆกระทบใบหน้าของท่านท่านหนาวสะท้านไปทั้งตัวและอิงเจินก็ถือโอกาสวางทั้งมือลงมาทันใดนั้นท่านก็ขนลุกไปทั้งตัว ท่านรีบถอยหลบเห็นท่านตกใจอิงเจินอดยิ้มออกมาไม่ได้ ตอบโต้กลับ ตอบโต้กลับแล้วกันค่ะไม่อดทนแล้ว เพราะว่าเราไม่เคยคีบลุกกับองค์ชายสีเลย ท่านรีบยกขาคิดจะเหยียบขาของอิงเจิน วินาทีต่อไปอิงเจินจับมือของท่านไว้แน่นตัวเองหลบอย่างสบาย คิดจะเหยียบข้าน่าเสียดายที่เหยียบไม่ถึง ตกใจปัดมือเขาตกไปหนาวมาก <laughs> มืออิงเจินคงจะเย็นมากแน่เลย ข้านัดมาที่นี่เพราะคนน้อยสงบดีแต่นึกไม่ถึงว่าจะหนาวขนาดนี้เห็นท่านโมโหมากอิงเจินก็กลัวว่าจะทำให้ท่านระเบิดเลยรีบปรับสีหน้า ถอนหายใจ ฝ่าบาทเลือกที่จะเชื่อองค์รัชทายาทคิดว่าท่านกับองค์ชายคนอื่นๆคงโมโหมากสิ ชินซะแล้ว แต่ไหนแต่ไรเสด็จพ่อก็เข้าข้างองค์รัชทายาทมาตลอด ทั้งๆที่ไม่เก่งแถมยังไร้คุณธรรมแต่ได้รับความรักจากเสด็จพ่อมากที่สุดใครจะยอมรับ คำพูดของอิงเจินพูดมาเรียบๆแต่ท่านเดาได้ว่าตอนแรกเขาว่าต้องมีความคับแค้นไม่ยอมรับผิดหวังเสียใจมาก่อน ท่านรู้ว่าฮ่องเต้ รักองค์รัชทายาทมากแต่ไม่นึกว่าฮ่องเต้จะทนองค์รัชทายาทได้นานขนาดนี้ เรื่องสมคบแคว้นศัตรูฮ่องเต้ยอมรับได้ยังไง หลังจากเรื่องนี้องค์รัชทายาทก็คงรู้จักระวังตัวแต่ที่สำคัญคือเสด็จพ่อคิดว่าเขาทำให้องค์รัชทายาทกลับมาเป็นคนดีได้ เจ้าอยู่ข้างเสด็จพ่อมานานก็น่าจะรู้ดีใช่ไหม เรื่องอื่นฝ่าบาทตัดสินใจเฉียบขาด มีแต่เรื่ององค์รัชทายาทที่ตัดใจไม่ขาดสักที งั้นต่อไปพวกเราควรทำยังไง หลังจากนี้พวกเราควรบีบคั้นเสด็จพ่อสักหน่อย ให้ท่านเด็ดขาดสักครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ดังออกมาจากในความมืด มีคน ท่านกับอิงเจินเดินไล่ตามเสียงไป นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายกลับไวกว่าวิ่งหนีไปได้ โคมไฟที่แขวนตรงระเบียงสั่นไหวตามลม โชคดีที่แสงนั้นแวบบนตัวนาง และท่านจำเงานั้นได้ เป็นชิวอิง ช่างบังเอิญนัก ชิวอิงเป็นทหารอารักขาหญิงขององค์รัชทายาท ฝีมือพอตัว และเพราะอยู่ในวังหลวง อิงเจินไม่อาจไล่ตามทัน ทำให้นางหนีรอดไปได้ เรื่องนี้สอนพวกเราว่าสถานที่ลับแค่ไหนก็ถูกแอบฟังได้เสมอ เห็นหรือเปล่าว่าเป็นใคร เป็นชิวอิงในตอนนี้รับรองว่านางต้องรีบไปฟ้ององค์รัชทายาทแน่ ว่าข้าเป็นพวกเดียวกับท่าน เรื่องนี้อย่าเอามาพัวพันกับข้าจะดีกว่า ท่านพูดอย่างนี้หมายความว่าไง พวกท่านยืนเงียบครุ่นคิดในตอนนี้เอง จี้ยุนที่เพิ่งเข้าเฝ้าหน้าพระพักตร์มาก็โผล่มาตรงหน้าพวกท่าน เห็นสีหน้าพวกท่านมีเรื่องขอร้องข้าหรือ ข้านี่ลำบากจริงๆ ทุกคน ทำไมอิงเจินพูดแบบนี้ คิดว่าถ้าเราโดนองค์รัชทายาทจับได้จะเฉกหัวเราทิ้งเลยป่ะ ฮะ เป็นคนอย่างนี้เหรออิงเจิน <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าดีกว่านะคะ ทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็คลิปช่วงนี้ก็อาจจะสั้นลงนิดหน่อยนะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ